โรคโกรดไหลย้อนเกิดจากพฤติกรรมในการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมของคนทํางานทําให้กรดที่ออกมาหรือน้ําย่อยไหลย้อนมาในหลอดอาหารทําให้เกิดการอักเสบของหลอดอาหารผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหรือแสบหน้าอกถ้าไม่ใส่ใจดูแลอาจลามกลายเป็นโรคมะเร็งที่หลอดอาหารได้สวัสดีครับผมชื่อนัทจกักรปัญญาทิพย์หรือว่าติ๊กอยากดันนะครับ อาชีพผมเป็นศิลปินดารานักร้องแล้วก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับผมเป็นกวดไหลย,ย้อนครับเป็นมานานหลายปีนะครับประมาณ 2- 3สาปีแต่พอดีมีคุณป้าของผมนี่แหละป้าสมมาตรสวรนมาโจรแนะนำให้ทานซอเนตินตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันดีจริงเพราะว่าแต่ไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นนะฮะไม่ดีขึ้นก็เลยลองทานดูเห็นเขาบอกว่าดีก็ลองทานดูปรากฏว่าทาน3วันแรกรู้สึกว่าดีขึ้นผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆพอครบหนึ่งเดือนสุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้น ทำให้ผมหายจากโรคกรดไหลย้อนมันแปลกจริงๆครับต้องบอกก่อนว่าอาชีพศสิลปินดารานักร้องเนี่ยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับจะทําให้เกิดอาการหลายๆอย่างดันขึ้นมาทางคองขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ออกวันนี้ก็หายใจไม่ออกนะครับแต่อทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นนี่เพื่อนนะครับที่ดูอยู่นะครับให้เชื่อมั่นเซเนตินว่าดีจริงลองทานดูเพราะว่าเป็นสารอาหารบําบัดที่สามารถจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่เรา ขาดหายไปนี่กลับมาดีขึ้นนะครับอยากจะฝากด้วยเพราะผมไปหาหมอหลายที่หลายทางนะครับโรงพยาบาลไหนว่าดีก็ไปมาหมดแล้วยังไม่หายนะครับแต่พอทานเซอร์เนตินแล้วสุขภาพผมดีขึ้นรับรองว่าสุดยอดจริงๆครับเซอร์เนตินครับขอบคุณครับเซอร์เนตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ